สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็มาติดตามข่าวกระแสเรื่องหวยอลเวง เงิน 12 ล้านได้คนละ 6 ล้านของยายแหล่แห่งนครพนม กับผู้กองร้อยตำรวจโท นะครับก็แบ่งกันไปคนละใบ จ่ายค่าอาหารหรือให้โดยเสน่หา รายละเอียดของข่าวก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว อันนี้โหนกระแส เขาก็ออกมาโพสต์นะครับชั่วโมงที่แล้วเขาบอกว่ายายแหล่เจ้าของร้านลาบเก็บตัวเงียบปมหวยอลเวง นะครับยายแหล่เก็บเจ้าของร้านลาบเก็บตัวเงียบปมหวยอลเวง นั่นก็มีคนไปท้าทายก็บอกว่ายายแหล่ออกมาพูดความจริงเถอะไปโหนกระแสกันไหม โหนกระแสก็เรียกร้องให้ยายแหล่นี่ออกมาพูดนะครับนี่หรือเปล่าออกมาโพสต์แบบนี้ ก็เป็นกระแสบอกว่ายายแหล่จะไปโหนกระแสไหม นะครับถ้าผมเป็นยายแหล่ผมไม่ไปครับไม่รู้จะไปทำไม ผมก็เอาเงิน6 ล้านใส่กระเป๋า6เขาหักไปแล้ว 60,000 เงิน6 ล้านก็เหลืออยู่5 ล้าน นะครับเหลืออยู่5,940,000 บาท หักค่า ขึ้นสลากไปแล้ว 60,000 ก็สบายสบายไปออกโหนกระแสมันไม่ได้เงินเพิ่มเนี่ยดีไม่ดีได้เรื่องเพิ่ม หรือพูดผิดพูดพลาดไปอาจจะได้คดีเพิ่มด้วยก็ได้ นะครับนี่ก็เป็นข่าว เมื่อโหนกระแสออกมาพูดอย่างนี้ก็ทำให้เสียงแตกออกไปเป็นกระแสกระแสเหมือนกันนะครับ คนหนึ่งเขาก็บอกว่าออกมาเหอะยายออกมาคุยกันให้รู้เรื่อง อย่าให้ใครสงสัยเลยนะยายนะคนนี้ก็บอกว่าออกมาพูดให้มันหายสงสัยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านดูข่าวเสพข่าวแล้วนี่ท่านยังมีความสงสัยอะไรอีก เพราะยายแหล่ก็บอกว่าให้โดยเสน่หาให้เป็นค่ากับข้าวบางทีแกก็มากินกินแล้วก็มีเงินจ่ายบางวันก็ด่าบางวันก็ไม่ด่า ส่วนวันที่แกเอาสลากให้ยายนี่ ยายก็เป็นไงครับยายก็ไม่ได้ด่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกเอาสลากมาไว้กับยายถึง9 ใบด้วยนะ แกเอาสลากไว้กับยายถึง9 ใบแกมาฝากเอาไว้ชนิดที่เรียกว่าเขาว่ามาจีบกันไว้อย่างนั้นเถอะ คนแก่ก็รักกันนะวัย60 กว่าเหมือนกันเนี่ยมาจีบกันจะจีบจริงจีบเล่นเราก็ไม่รู้นะแต่ข่าวเขาก็บอกว่าอย่างนั้นยายแหล่ก็ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างนั้นนะ เสร็จแล้ววันสุดท้ายเขาแกก็มาเอาสลากแกคืนไปสุดท้ายก็ฉีกออกมาให้1 ใบ ยายแหล่ก็ใส่ในกระเป๋าก็ไม่รู้ว่า เอาเถอะเอาไว้เถอะเอาไว้เถอะเลขดังว่าอย่างนั้นนะ79นะเอาไว้เถอะเอาไว้เถอะเลขดังแกก็เอาไว้ แกก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะถูกหรือไม่ถูกแต่มันก็ดันมาถูกไปอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเขาบอกว่าออกมาพูดเถอะยายแหล่ก็พูดแล้วให้สัมภาษณ์ไปแล้วสำนักข่าวใน ท้องถิ่นเขาก็ไปสัมภาษณ์มาแล้วมีคลิปด้วยนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นผมผมก็เฉยนะแต่ใครสงสัยอะไรยังไงก็ไม่รู้อีกคนนึงก็บอกอย่างน้อยก็เห็นใจเขานะ ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่มีปัญญาถือดีว่างี้นะ คนหนึ่งก็มาตอบว่าให้ก็คือให้จะให้แล้วมาขอส่วนแบ่งอีกสู้ให้ตายก็แพ้ การให้สัมภาษณ์ที่นักข่าวถามแกบอกให้เอง ส่วนจะมาพลิกลิ้นบอกว่าให้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งที่ให้ไปทีหลังก็อย่าให้เขาไปเลย ที่เก็บไว้ ทำไมไม่เก็บไว้เองลูกผู้ชายเกิดมาทั้งทีอายุมากขนาดนี้ ไม่น่าเป็นต่อแบบนั้นนะ ครับ ได้มาก ได้น้อยบุญร่วมกันมาบริหารให้ดีเถอะครับนี่เขาก็ว่าอย่างนั้นนะ ให้ไปแล้วก็ไปให้ไปแล้วให้แล้วก็แล้วไปนะครับคนหนึ่งก็มาตอบบอกว่า ตอนนี้มันไม่เกี่ยวเรื่องการให้แล้วครับเพราะเขาเอาผู้ช่วยสวไปไกล่เกลี่ยแล้วตกลงกันแล้วว่ายายจะคืนให้2 ล้านแต่พอถึงเวลานัดคืนตังดันหายเงียบไปเลยเพราะยายก็ยอมรับว่าพูดกันจริงถ้าถูกจะแบ่งกันคนละ3 ล้านนะ เนี่ยนี่ก็ว่ามากันแบบนี้นะไม่รู้แบ่งอะไรกันนะแบ่ง3 ล้านมันตัวเลขมันเห็นหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงก็ไปดูกันนะครับ เห็นด้วยค่ะสัจจะวาจาของลูกผู้ชายต้องมีให้แล้วก็ต้องให้เลยเนี่ยเขาบอกว่าให้แล้วก็ต้องให้เลย ถ้าเป็นเราใจกว้างจะให้1 ล้านเลยเขา เอามาให้เพราะเอาลาบมาให้นี่คนนี้ก็บอกว่างั้นนะ เป็นสิทธิ์ของยายแหล่แล้วนี่คนนี้ก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของยายแหล่แล้วเพราะคนให้เป็นค่าตอบแทนจากการซื้อข้าวแล้วไม่มีเงินจ่าย เลยเอาลอตเตอรี่จ่ายแทนเงินสด ถ้าไม่ถูกมายายแหล่เอาไปแลกเป็นเงินสดคืนได้ไหม แน่ ท่านผู้กองนี่จะเอาเงินสดให้ยายแหล่คืนไหมเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าลอตเตอรี่แผ่นนี้มันไม่ถูกนะมันถูกมาเป็น6 ล้านถ้าไม่ถูกมาเป็นเศษกระดาษนี่จะ ยายแหล่จะเอาเงินไปแลก <coughs> จะไปแลก120 บาทเป็นค่าข้าวคืนมาได้ไหมเนี่ยคนนี้เขาว่าเป็นแบบนี้นะ ลองแวะเข้าไปส่อง Facebook นะครับ <coughs> เอานี่คนนี้ก็มาอีกแล้วยายแหล่ ยังสู้ยายแล่มไม่ได้ ยายแล่มนี่ปวดขาแน่นอนก็ว่าอย่างนี้นะ อันนี้ก็ยายไม่ผิดแต่ไม่ออกมาพูดอะไรเลยอ้าว ช่วยพี่สาวต้องการความเป็นธรรมก็ว่าอย่างนั้นนะ ยายแหล่ไปอิตาลีดูข่าวช่อง8ขำคุณพุทธ ที่ไหนยายแหล่ไปลี <laughs> เขาบอกว่างั้นนะเขาบอกว่ายายแหล่ไปอิตาลีนะผมก็เข้าใจว่ายายแหล่มีญาติอยู่อิตาลีนะ อยู่ประเทศอิตาลีนึกว่ายายแหล่ไปต่างประเทศจริงๆ ที่จริงแล้วก็คือยายแหล่แกไปหลบไปลี้หนีไปแล้วนะ แกไม่ยอมออกมาสู้สังคมหรอกเพราะแก แกคงจะพูดไม่เก่งเพราะผมดูแล้ววันที่แกถูกหวยแกก็เลี้ยงลาบเลี้ยงอะไรกับคนน่ะแกก็เมากินเบียร์กันแล้วแกก็มีความสุขแกแค่ไปสู้ออกโหนกระแสเนี่ยโอ้ยแกไม่ไปเป็นผมผมก็ไม่ไปครับไปทำไมเงินอยู่ในกระเป๋าตั้ง6 ล้านแล้วนะ ยายแหล่จะออกไปทำไม นะครับถ้าไปโหนกระแสแล้วบอกโหนกระแสของยายแหล่มาออกโหนกระแสเถอะ ผมจะให้ยายแหล่6 ล้านแล้วยายแหล่ก็ไปแบ่งร้อยตำรวจโทนั่นอีก3 ล้านเนี่ยผมไปแน่นอนเพราะว่าผมได้เงิน3 ล้านเข้ากระเป๋าแล้วก็เอา3 ล้านไปแบ่งให้ตำรวจให้มันจบเรื่องกันไปนะอันนี้ไปแล้วไม่ได้แกก็เงียบสิครับ เงียบนะครับพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง <laughs> มีอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเท่าที่ติดตามข่าวมาให้โดยเสน่หาครับไม่ต้องคืนไม่ต้องแบ่งเห็นไหม ให้โดยเสน่หาบางคนก็บอกว่าให้โดยเสน่หาบางคนก็บอกว่าให้เป็นค่าทดแทนตอบแทนในค่าข้าว คนหนึ่งก็บอกว่าออกมาคุยกันเถอะจะได้มีกินมีใช้มีสุขสบายกันอย่าไปฟังคนยุแยงแน่ บางทีนะตำรวจเขาก็ออกมาชี้แจงและบอกว่าต่างฝ่ายต่างก็ไปแจ้งความว่าตัวเองถูกรางวัลที่1คนละใบนะ หลักฐานทางราชการนี่เป็นหลักฐานสำคัญนะครับต่างฝ่ายต่างก็ไปแจ้งความว่า ถูกสลากกันคนละใบ เมื่อถูกสลากกันคนละใบแล้วเนี่ยมันก็หมดแล้ว นะครับตำรวจก็ไปแจ้งคุณยายแหล่ก็ไปแจ้งแล้วเนี่ยนะถ้าหลักฐานตามที่ตำรวจว่านะ เราก็มาดูกันว่าใครจะเอา หลักฐานอะไรงัดออกมาใส่กันดูมันจะเป็นคดีความหรือไม่หรือจะเป็นกระแสในโลกโซเชียลเฉยๆนะครับ <coughs> ของของเขาก็คืนให้เขาเถอะยายระวังจะเป็นทุกขลาภแน่คนนี้ก็บอกว่าของของยายคืนเขาเถอะว่างั้นนะ ถ้าเป็นของของเราเราแบ่งให้เขาเลยโดยไม่ต้องขอค่ะพูดแล้วยายนี่ คนนี้ก็บอกว่าถ้าเป็นเรานะจะแบ่งให้เลยโดยไม่ต้องให้เขาขอมันแมนบ่ล่ะมันแมนบ่ล่ะมันใช่ไหมว่าถูกตัวเองจะแบ่งไหมผมว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ตัวเองเฉยๆถ้าเป็นตัวเองก็ไม่แบ่งนะเป็นผมก็บ่แบ่งแล้วเนาะให้ผมแล้วเนาะผมก็ไม่แบ่งแล้ว นะ ถ้าเป็นเราเราแบ่งให้เลยโดยไม่ต้องขอวุ่นหุ่นละพลว่าเป็นใจกว้างนะคนนี้นะ ถ้าไม่ถูกเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยคนนี้เขาตั้งคำถามเลยนะครับ ถ้าไม่ถูกเรื่องราวจะเป็นยังไงตำรวจคนนี้จะมากินข้าวที่บ้านยายแหล่หรือเปล่ามีจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างหรือเปล่านั่นเองนะ อิตาลีภาษาอีสานแปลว่าหลบลี้หนีภัยนะยายแหล่ไม่ได้ไปอิตาลี ยายแหล่หลบลี้หนีภัยคนนี้เขามาคอมเมนต์นะบอกว่ายายแหล่หลบลี้หนีภัยเขาก็หนีแล้วนะครับใครจะมาอยู่นะครับ ซื่อสัตย์ไม่โลภตามความจริงจะไม่ทุกข์นี่คนนี้เขาบอกว่าใครเป็นคนซื่อสัตย์ไม่โลภความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับเราก็เอาความจริงถามใจตัวเองดูนะครับถูกหวยแล้วกลับเครียดปวดหัวแล้วต้องมาโกรธกัน คนนี้พูดจริงครับตอนไม่ถูกหวยก็ไปกินข้าวมาจีบกับยายแหล่นะมากินข้าวยายแหล่ก็ด่าบ้างไม่ด่าบ้างนะตามข่าวนะยายแหล่ให้สัมภาษณ์ก็ด่าบ้างไม่ด่าบ้าง เพราะว่าพอมาถูกหวยปุ๊บโอ้ทำไมมันต้องมาโกรธกันให้คิดถึงวันที่รักกันไหมเนี่ยฮะ มันเป็นสิทธิ์ของ เกหรือเปล่าถ้าไม่ถูกขึ้นมาล่ะแล้วแลกข้าวก็ต้องยอมรับแหละ มันเป็นสิทธิ์ของแกเนี่ย แกให้ไปแล้วนะให้เป็นสิทธิ์ของแกแล้วนะ ให้เขาไปแล้วว่างั้นนะคนนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะ เป็นกูกูก็ไม่แบ่งนะเขาบอกว่าคนนี้เป็นกูกูก็ไม่แบ่งเขาว่าอย่างนี้นะให้แล้วจะเอาคืนทำไมลูกผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้3 ล้านก็พอยายสบายใจด้วยคนนี้ก็บอกว่าถ้าเขาอยากได้ก็ให้เขาเถอะมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับไม่ใช่ให้3 ล้านแล้วจะมาอีก3 ล้านเป็น6 ล้านนะคดีความ มันมีอะไรยืดยาวต่อกันอยู่นะครับ เงียบแบบนี้ไปทางหมวดจรูญแน่ๆครับลุงพล <laughs> หมวดจรูญนั้นชนะคดีนะครับหมวดจรูญนั้นชนะคดีครูปรีชานะเพราะหมวดจรูญก็เอาเงินไปขึ้น สลากแล้วครูปรีชาก็ไปอายัดสลากเขาก็เอาทนายมาฟ้องกันนะครับหมวดจรูญก็ชนะครูปรีชาก็แพ้นี่คุณยายแหล่นี่ก็เหมือนกันหลังสลากกินแบ่งรัฐบาลก็สลักชื่อเป็นชื่อยายแหล่นะครับ สลักชื่อเป็นชื่อยายแหล่กองสลากหรือใครเขาก็ต้อง จ่ายเงินให้กับผู้ถือสลากนะครับก็ สลักชื่อเป็นชื่อยายแหล่ยายแหล่ก็ไปแลกเอาแล้วแลกร้านทองร้านเดียวกันซะด้วยนะครับ เงินตกที่ไหนเดือดร้อนที่นั่นคนนี้ก็บอกว่าไงเงิน เงินตกที่ไหนเดือดร้อนที่นั่นก็ว่างั้นนะจริงๆนะมันก็เหมือนข้าวสารหวานให้ไก่นี่แหละ มันก็เหมือนข้าวสารหวานให้ไก่นี่แหละไก่มันก็คุยเขี่ยกันอยู่ดีๆนะ เราหว่านข้าวสารลงไปปุ๊บมันก็จิกก็ตีกันเป็นเรื่องธรรมดานะ คืนเขาไปเถอะยายแบบนั้นคนนี้บอกว่าคืนเขาไปเถอะยายแบบนั้นนะ จะคืนไปหรือไม่คืนก็ไม่รู้ แบ่งเขาไปเถอะยายเขาเอาโชคมาให้นะคนนี้ก็บอกว่าอย่างนี้นะยายแหล่ไปอิตาลีแล้วไปลี่ไปซ่อนตัวไปหลบแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเป็นทุกข์ทั้งสองฝ่าย เป็นทุกข์ทั้งสองฝ่ายก็จริงนะครับ แบ่งคืนเขา3 ล้านก็จบยายอย่าหัวหมอคงโดนเป่าหูรีบเขียนชื่อสลักหลังสลาก เงินเขาซื้อเขาให้เพราะตอนเมาหรือเปล่า จะให้ตอนเมาหรือไม่เมานี่ก็เหมือนกันนะ สมมติว่าจะไปนอนด้วยกันไปเสพสมกันนี่จะบอกว่าโอ้ยค่อยไม่ได้รักเจ้าหรอกค่อยเสพสมตอนเมานี่มันก็อ้างไม่ได้นะ <coughs> เพราะว่ามันจบลงไปแล้ว ให้ยายเขาก็ให้ไปแล้วนะสมมุติว่าไปนอนกับยายสมมุตินะสมมุติเราไปนอนกับผู้หญิงเนี่ยนะ จะบอกว่าคอยเอาตอนเมาซื้อดอกคดีความไม่มีไม่ใช่นะมันจบลงไปแล้วนะจะเมาหรือไม่เมาคุณก็ไปนอนกับเขาแล้วนะเนี่ย <coughs> เงินแค่ไม่กี่ล้านทำไมต้องแย่งชิงกันโอ้ มันก็ธรรมดา20 บาท100 บาท1 บาทก็ยังตีกันเลยนะ โหนกระแสช่วยหาความเป็นธรรมให้หนูหน่อยค่ะหนูมาขอร้องความเป็นธรรมให้หนูตัวเองค่ะโอ้ย นี่ก็ว่ากันไปนะ เขาว่าคนทำผิดจะเงียบให้รู้ไว้เลยสัญชาตญาณคนไม่ดี คนผิดคำพูดคนเอาเปรียบ ถ้าคนบริสุทธิ์ใจมันจะออกมาชี้แจงให้คนเข้าใจมาขอบคุณที่ช่วยเหลือแน่ <coughs> มันก็ตีความยากนะบางคนเขาก็ไม่อยาก บางคนเขาก็ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดนะเขาก็อยากจะเงียบเอาไว้นะครับพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำเหลืองทอง ล่าสุดหวยหายเพราะนั่งโอ้ยนี่ก็พูดไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับ ลองแวะเข้าไปส่องเฟซโอ้ยนี่ก็มาโฆษณาอย่างเดียวนะอย่างนี้นะ อะไรก็มาแอบให้เขาไปส่องเฟซนั่นเฟซนี้แล้วก็โฆษณาหวยโฆษณา อันนี้ไม่ดีนะนี่ผมอ่านไปอ่านดูแล้ว คนนี้ไม่โอเคเลย นี่ก็เป็นโหนกระแสเขาออกมาพูดข่าวเรื่องยายแหล่กับหมวด กับผู้กองนะกับผู้กองร้อยตำรวจโทวัยเกษียณคุณยายก็วัยเกษียณเหมือนกันคงจะได้เงิน700-800กันพอสมควรนะต่อเดือนนะ ค่าเงินคนแก่สุดท้ายยายแหล่ก็ ปัจจุบันนี้ก็คงไม่ได้ขายลาบให้ผู้กองอีกแล้วนะ ผู้กองก็คงจะไม่มากินลาบด้านยายแหล่ความสุขที่เคยจีบกันก็คงจะไม่มีแล้วนะ ต่อไปนี้ก็จะกลายเป็นผู้ต้องหากับจำเลยกันนะถ้าขึ้นศาลขึ้นโรงนะ ยังไงยังไงปุ๊บผมว่านี่ขึ้นโรงขึ้นศาลเขาบอกว่าเป็นความทั้งทีกินขี้ดีกว่า ภาษิตคนจีนนะเป็นความทั้งทีเป็น กินขี้ดีกว่าเขาว่าอย่างนั้น คนที่มายุแยงตะแคงรั่วให้ทะเลาะกันทั้งสองฝ่ายนี่เวลานั้นเขาก็ถ้าผมเป็นทนายผมก็จะไปยุเหมือนกันนะ สู้กันเถอะยายสู้กันเถอะ ผู้กองยังไงก็ได้คืนไม่มีทนายความคนไหนบอกว่าสู้แล้วจะแพ้หรอกนะ สู้แล้วต้องได้คืนแน่นอนว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงมันอยู่ที่ศาลอยู่ที่ทนาย นะครับสู้กันสามศาลก็ใช้เวลาหลายปีหมวดจรูญกับครูปรีชาก็กันหลายปียังอลเวงกันอยู่ นะครับยังไงยังไงปุ๊บก็ให้พอเพียงมันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเดี๋ยวเป็นความกันเลยนะได้คนละ3 ล้านโอ้ได้คนละ6 ล้านก็พอแล้ว ตอนที่เราไม่ถูกหวยเราก็ยังไปกินข้าวกินลาบร้านด้วยกันอยู่ยังไปหยอกไปล้อกันอยู่ถึงขนาดเอาสลากไปฝากคุณยายไว้ก็บอกว่าถ้าถูกแล้วจะมาแต่งกันนะโอ้โหพอถูกคราวนี้ทำไมไม่แต่งกันนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องขำขันในวันเช้าๆนะเรื่องเครียดๆก็มาเล่าให้พวกเราฟังว่าถ้าเป็นเราเราจะคืนเขาไหมตั้งคำถามนะ ถ้าเป็นเราจะให้ไหมถ้าเราเป็นผู้หมวดผู้กองนี่เราจะมาทวงคุณยายไหม เราก็คิดกันในใจแล้วก็สนทนาพาทีกันถึงยังไงยังไงก็อันนินทากาเลก็เป็นเรื่องธรรมดานะแต่อย่าให้นินทากาเลแล้วไปใส่ร้ายเข้าข้างใครผมก็ไม่ได้เข้าข้างผู้กองไม่ได้เข้าข้างคุณยายนะยังไงไงก็ขอให้ทั้งสองคนรักใคร่ปรองดองกันนะครับยังไงไงลาบคุณยายก็คงจะอร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละถ้าลองแวะไปชิมดู ได้เงินคนละ6 ล้านแล้วก็ไปลองไปชื่นมื่นจ้างหมอลำมาคนละคณะเอาไปลำวัดเดียวกันในงานกฐินดูสิ แล้วขึ้นควงแขนกันไปปราศัยบอกว่ายายแหล่กับผู้กองนี่นะ จ้างหมอลำให้พวกเราฟังจงสนุกสนานปัจจุบันนี้เราสองคนก็ถูกกันแล้วว่าอย่างนี้นะคงจะมีความสุขพอสมควร ดีกว่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับสุดท้ายนี้ รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องก็อ้างกับคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดดลบันดาลทั้งหลายจงมีสุขทั่วหน้ากันมั่งมีสีสุขตลอดกาลนานเทอญ